ไม่ต้องถ่ายรูปคุณแม่เข้าครัวนะคะ
อ้าวเมื่อก่อนแม่ขายส้มตำนะ
เพราะว่านานๆทีจะได้เห็นนะคะ นานๆทีเราจะได้เห็น
อะไรนะพี่ พี่อะไรนะที่รัก
เมื่อก่อนแม่ขายเสื้อผ้าขายส้มตำครับ
โอ้พี่รัก ดูประวัติหน่อยนะ ดูประวัติใหม่นะ
ขายมาหมดทุกสิ่งอย่างขายปลาหมึกย่างด้วย
เดี๋ยวแม่ขออนุญาตชิมกัน โอ้
ก็
ผักแม่ขอผักหน่อย
แม่บอกว่าทอดอันนี้ให้หน่อยค่ะ ทอดปลาหมึก ปลาหมึกหอมหอม
อะไรนะ
ทอดปลาหมึกหอมหอมให้แม่หน่อย
โอ้โหแล้วผมไม่เป็นแต่ท่าได้อยู่นะ
มันแค่เป็น
พรีเซนเตอร์ปลาร้าด้วยนะ
ในไลฟ์